เตือนภัย เมจมั่วเลนและแช่เลน
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
อ่ะ ทุกคนมาดูการเตือนภัยอันนี้นะ สังเกตมันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ไม่ได้เลือกเลนนะ แล้วทุกคนเขาก็เลือกกันหมดแล้วแล้วมันก็เลือกเป็นตัว
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
นาตาย่ามา เราก็ อะไรวะนะ เนี่ยดูสิ จริงๆแล้วคือคนอื่นเขาก็เลือกเลนกันหมดแล้วนะ
ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก
ถ้าเกิดทุกคนเจอแบบนี้นะ เราไม่ต้องไปเปลี่ยนเลนหรืออะไรทั้งสิ้นเนี่ยเราก็กด ตัวเลนที่เราเลือกเอาไว้อะนะ ก็คือตามเลนนั่นแหละ ก็คือเรากดเมจดังนั้นเราก็จะกดเมจไปด้วยนะ แล้วเดี๋ยว ก็ดูเอานะว่ามันจะเป็นยังไงนะ
ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
คือ ถ้าเกิดมันมีคนกดมั่วมาหนึ่งคนนะ เราไม่ต้องไปกดมั่วตามมัน เพราะว่าเรากดตามเลนแล้วนะ
ถึงตาคุณเลือกแล้ว
อีกทางทีมงาน
นี่มัน
อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย
ภพชาติใดกันหรือ
นะเขาก็ไม่แก้ไขเรื่องการเลือกระบบเลนหรอกนะ เขาก็คงอยากจะให้มันเป็นแบบนี้เราก็เลือกมาเป็นอิลูเมียนะ เพราะว่าฝั่งมันมีหายตัวใช่ไหม
เหลืออีก 10 วินาที
นะมีลิงนะ แล้วก็เปิดแมปได้ ทีนี้วิธีการเล่นของคนที่กดมั่วเลนมาเนี่ยนะ อันนี้ก็คือจะมาเตือนภัยนะ ตัว ที่กดมั่วมาเนี่ย นะอาจจะมาดูเขาเล่นนะว่ามันเป็นยังไง
ป้อมเรากำลังถูกโจมตี
นะ อันนี้คือช่วงต้นเกมนะ แล้วก็ ลงมาช่วยนะ ตัว offlane สังเกตดูตัวนาตาย่านะ สังเกตดูนาตาย่า
โหดเกิน
ยืนอยู่ที่เลน แล้วก็เกาะเลนนะ แล้วก็ไม่ไปไหนด้วยนะอันนี้เราก็มาคิวใช่ไหมมาช่วยเขาคิวได้แล้วแล้วก็กลับ บ่อนะกลับบ่อ
วาจาพวกเจ้า
ปกติข้างบนมี3ตัวเห็นไหม
An enemy has been defeated.
มันก็ไม่คิดจะไปช่วยอะไรเห็นไหมมันก็ยืนอยู่ตรงกลางนั่นแหละเวเรสเขาก็ขึ้นไปข้างบน อีข้างล่างเขาก็ไม่มี off ใช่ไหม โอเคเราก็มาที่เลนของเราปกติและอีตัวนี้มัน ต้องส่งอีโมจิให้มันซะหน่อยนะ ต้องส่งอีโมจิให้มันซะหน่อย ก็ ulti ไปนะเพราะว่าตัว
An ally has been defeated.
อีลูเมียนี่เขาก็ ulti ได้ทีนี้เขาก็วิ่งไปวิ่งมาเห็นไหมเนี่ยเขาวิ่งไปวิ่งมาอยู่ข้างหน้าป้อม
Enemy double kill. An enemy has been defeated.
เขาทำอะไรอ่ะ นี่นะ เราอยากจะบอกแค่ว่า
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
เตือนภัยนะเตือนภัยผู้เล่นผู้นี้นะผู้เล่นผู้นี้
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ถ้าเจอคนนี้อยู่ในแรงใดๆก็ตามนะไม่ว่าจะเป็นแรงต่ำหรือว่าแรงสูงส่งหรือแรงอะไรก็แล้วแต่ เขาก็จะเกาะป้อมอยู่แบบที่เห็นอยู่นั่นแหละ เห็นไหมแล้วเขาก็ทำอะไรไม่ได้ด้วยนะแล้วเขาก็แย่งเลนอันที่หนึ่งก็คือแย่งเลนอันที่สองก็คือ เดินอยู่แค่ที่ตรงป้อมของตัวเองที่เลนกลางเท่านั้น แล้วก็ไม่มีการช่วยเหลืออะไรใดๆเราก็เลยพิมพ์บอกไปซะหน่อยว่า เดี๋ยว คอนเทนต์อย่างนี้เดี๋ยวต้องเตือนภัยหน่อยแล้วนะเดี๋ยวจะลง TikTok ซะหน่อย นะ ตรงกลางเห็นไหมเนี่ย นั่นแหละดูสิเข้ามาอะไรป่าอะไรมันก็ยังยืนเดินไปมันเป็นบอทหรือเปล่าก็ไม่รู้ตัวเนี้ย ดูสินั่นแหละ แต่เรารู้มันไม่ใช่บอทนะไอตัวเนี้ยมัน
โลกนี้ช่างประหลาดยิ่งนัก
เหมือนบอทอะมันเหมือนกับ
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว
ไม่อยากจะด่าเขาว่านะ
super creep กำลังถูกส่งออกไป
ก็ดูเอาอะนะอลิสมันยังสู้ไม่ได้เลยนะเนี่ยก็อย่างที่บอกนะทุกคน ดูชื่อของตัว ที่เล่น นาตาย่าใช่ไหม
อย่ามาสู่รู้
นะ ที่เราให้ดูตั้งแต่แรกนี่ก็คือให้ดูว่าเขาเนี่ย กดมั่วเลนมาสุดท้ายเห็นไหมทุกคนไปรุมกันที่ตรงกลางนั่นแหละ มันฉลาดมากนะทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเขารวมได้ นะมันฉลาดมาก
An ally has been defeated.
ทำให้ตรงกลางหมดแล้วก็ดูสิ
An ally has been defeated.
มันวิ่งกลับมาที่บ่อเลยเห็นไหมเนี่ยมันสู้เขาได้ไหมเนี่ยตัว นาตาย่าอะไรนั่นน่ะ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ฮะ เดี๋ยวเราต้องกลับไปที่เลนกลางซะหน่อย นะดูสิไหนไหมดูสิอะไรนะปีศาจ
Your tower has been destroyed.
อะไรนะ ชื่อก็ทุเรศ
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
นะ อ่ะแล้วก็เดินไปที่เลนกลางนี่แล้วกลับไปที่แกนตัวป้อมบนมันก็แตกแล้วเห็นไหมเนี่ยหิงยอนน่ะ โอ้โห อ่ะเดี๋ยวแล้วพิมพ์ก็บอกว่ามั่วเลนมาตั้งแต่แรกเนี่ยนะคือทำเป็นทองไม่รู้ร้อนด้วยนะทำเป็นว่า ฉันงงฉันเป็นนาตาย่าฉันงงฉันไม่รู้เรื่องนะเมจจะสู้อะไรกับใครเขาไม่ได้สักคนหนึ่งเลยนะ support อะไรก็ไม่เห็นจะช่วยโดมก็ไม่เดินคือไม่ทำอะไรเลย0 0 0
อย่ามาสู่รู้
อะ0 0 0 แล้วก็ของมันก็เลยบอกว่าเดี๋ยวลง TikTok หน่อยแล้วกัน
หรือนี่ คือบุพเพสันนิวาส
เมจพิการ
An ally has been defeated.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
Enemy bloodbath. Your tower has been destroyed.
ป้อมในของเรา ถูกโจมตี
An ally has